ทีคงแม่น คุณทักน่ารักอาสมบัติของซอมบี้ที่คุณอาเคยเล่าว่ามันอยู่อาคารที่30ไปฟัง อีแรงเดียวดายถามเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาวคิดว่ามีจริงหรือเปล่ามีจริงบอกแล้วพระพุทธเจ้าบอก รายตัวตนเป็นคนพบตอนนี้จะเฮียจับสินค้าที่ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูไปเป็น10 กว่าล้าน ครับมันจะเอาล้านละหมื่นแต่พวกเราไม่จ่ายจะขึ้นศาลอย่างเดียวเพราะเราได้ตั้งกลุ่มรายชื่อว่ากลุ่มเสี่ยงถ้าใครซวยถูกจับเราก็จะไลน์บอกกันและจะไม่จ่ายมาเลยไม่ได้เงินตอนนี้ค้าขายลำบากมากมายไม่ค่อย ได้เปิดต้องปิดร้านพวกมันอีกประเทศไทยผมว่าเราน่าจะเป็นเมืองขึ้นฝั่งจะดีกว่าอยู่ลำบากจริงๆถูกต้อง สุรพลเรียนคุณบรรพตช่วยแนะนำการเต้นของหัวใจผมไม่ปกติ Atrial fibrillation อะไร อะไรแท็กกี้รีเบีย ตอนนี้ทานยาลดการเต้นหัวใจยาทำให้เลือดจาง ยาขับน้ำในไตเพื่อที่จะทำยาขับเพื่อที่จะทำ cardioversion คำถามคือน้ำส้มสายชูช่วยได้ไหมหลังจาก cardioversion คุณจะไปทำไอ้คล้ายบายพาสหรือเปล่าวะ ขยายหลอดเลือด ได้ช่วยได้อะตอบคุณแค่นี้ช่วยได้ไม่ไหวเว้ยน้ำมูกไหลโจ๊กเลย อภิพันธ์รอบประชาคุณอาช่วยวิเคราะห์ราคาทองก็ได้ต้องเป็นมันก็อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย เพราะโลกมันพยายาม stabilize เงินที่ให้ซื้อทองเก็บนี่นะไม่ใช่ ให้คุณไปเล่นทอง ต้องการเอาคุณที่ทองเก็บคุณกลัวค่าเงินตกเอาทองมาเก็บไว้เผื่อในระยะที่ไม่นานมากนักเนี่ย ไม่ได้คุณเล่นทองนะ เพราะกลัวว่าค่าเงินตกแล้วถึงเวลานั้นพูดผันขึ้นมาแล้วเราจะไปซื้ออะไรซื้อไม่ได้นั้นทำไมเสียไม่ใช้ น้ำจัดการอาหารเหมือนการใช้น้ำจัดการอาหารเนี่ยคือความเหี้ยที่บริสุทธิ์เลยนะคนดีๆไม่รู้อีโหน่อีเหน่จะโดนไปหมดนะ พวกคุณคิดอะไรแต่ละอย่างที่ตลกตลกเนี่ยนั่นเลย ภูผลิตจะออกมาไหลกับอะไรออกมาไหลไม่รู้ น้ำเหรอ เดี๋ยวก็ออกใจเย็น มาใหม่ ใหม่สวัสดีคุณอาหนูเพิ่งเริ่มเป็นแฟนคลับคุณอาหนูชอบโหลดคลิปคุณอาไว้ฟังด้วยความรู้เปิดสมองเปิดโลกมากๆถ้าคุณอาหนูเป็นโรคตับไวรัสซีอยากหายคุณอาแนะนำด้วยอะไรครับขอบคุณมากถ้าไวรัสซีเนี่ยหนูต้องไปกินมะนาวโซดากับไอ้ไข่ดองอย่างเดียวเลยกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่หายคงไม่หายขาดนะกินแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็กินเนี่ยทำนองอย่างนี้นะ ตีคุงสวัสดีคุณอาคือผมเป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมากแค่เดินย่องขึ้นตึกสองชั้นผมก็เหนื่อยหายใจไม่ทันซึ่งที่เกิดจากการสูบบุหรี่ผมคุณเป็นโรคหัวใจ ซึ่งพยายามจะลดการสูบแต่ก็ลดไปถึงวันละมวนสองมวนลดไปเรื่อยๆแล้วก็ออกกำลังหน่อย ไปออกกำลังว่ายน้ำเดินอะไรเดินเร็วๆไปเดินในห้างกันเดินเร็วๆคุณโสชยาเรียนท่านอาขอความรู้เรื่องคอเลสเตอรอลอีกครั้งนะครับที่บอกว่าสูงไปไม่อันตรายที่ฉันหมอให้ทานยาลดทุกวันกลัวตับเสียคุณไม่ตับเสียคุณอีกไม่นานคุณก็ตายห่างเชื่อผมดิคุณแดกสตาตินเลยทุกวันเม็ดละ60 60ยังไม่นานก็ตายไม่ตายก็ทื่อคุณยา มันอยู่ในนั้นหมดอ่ะ แล้วก็อยากอดมันอยู่ในนั้นหมดอ่ะคุณตายแน่นอน วันนี้ผมอุตส่าห์ลงทุนนะ วันนี้ผมอุตส่าห์ลงทุนเนี่ย เล่าเรื่องคอเลสเตอรอลให้คุณฟังเนี่ย10 กว่านาทีแล้วถ้าคุณไม่เข้าใจแล้วคุณก็ยังเชื่อหมอกินยาลดอีกก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ อันนี้คนคุณลิตเติ้ลไทเกอร์เรื่องน้ำคอเลสเตอรอลเล่าไปแล้ว คุณอาครับถามเรื่องส้มสายชูว่าทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นหรือเปล่าครับหมอใช้ผมกินยาลดไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกับพูดเรื่องคอเลสเตอรอลไปเยอะแล้ววันนี้เห็นหลายถามบ่อยอย่างนกอ้อมสวัสดีลุงไม่ได้เข้ามาถามลุงนานมากอยากถามลุงว่าประโยคที่ว่า หยัดตรงดั่งปลายทวนเหมือนกับว่ายืนหยัดไงยืนหยัดตรงดั่งปลายทวน มีความหมายว่าอย่างไรก็ว่ายืนหยัดตรงดั่งปลายทวนก็คือกูไม่ยอมแพ้มึงอ่ะกูไม่ยอมมึงอ่ะยังไงกูก็สู้ ให้ฟังเลยครับยังไงก็สู้ง่ายๆไม่มีอะไร แล้วก็ติดตามคุณลุงทุกคลิปนะครับศรัทธานับถือลุงไม่เปลี่ยนแปลงกับสุขภาพแข็งแรงขอบคุณ นกอ้อมนี่หายไปนานเลยนะณัฐพัฒน์ คุณอาครับตอนนี้ธนาคารอะไรที่เราคุณฝากดิฉันเป็นโรคกรดไหลย้อนทางทานไข่ดองและมะนาวโซดาอาการของโรคดีขึ้นมากขอบพระคุณมากครับก่อนนอนอยากกินอะไรที่มีกรดแล้วก็มีน้ำอยากกินอะไรที่น้ำเยอะๆแล้วมีถั่วเถอหรือหยุดกินกรดไหลย้อนก็จะไม่เป็นธนาคารที่ฝากได้ก็ลอยฝากแบงก์กรุงศรี แบงก์OMB OMC ไอ Overseas Chinese Bank อ่ะ ของสิงคโปร์ชื่อแบงก์อะไรวะจำไม่ได้นะ อยุธยาได้อยุธยาตอนนี้เป็นของญี่ปุ่นนะรู้สึกจะของมิซูบิชิไปแล้วก็ซื้อขึ้นไปนะ จะดูเครื่องมันเดินมาเดินโอเค วันอภรกาลาแลนด์คุณอาที่อยากประกันชีวิตคุณอาที่ไหนดีไม่มีอำมาตย์นะไม่กังวล ก็มันก็มีอันเดียวเท่านั้นน่ะก็คือ AIA นอกนั้นไอ้อำมาตย์เอาไปแดกหมดอ่ะ ดิษณี สวัสดีคุณวันพจน์ดิฉันขอถามมั่ง หลังจากติดตามคุณมานานแล้วดิฉันอยากกินอะไรดีทำให้ไขมันในเลือดและไตรกลีเซอไรด์ลดลงจนเป็นปกติได้ทั้งที่ในตาเลือดแค่95เองค่ะ อยากได้คำตอบเร็วๆเพราะไม่อยากกินยามากค่ะทุกวันนี้ก็เต็มที่แล้วค่ะ กินยากินมะนาวโซดาอย่างเดียวเลย <laughs> มันก็ลดเองแล้วคุณก็อย่านั่งมากอย่างที่ผมบอกอะคุณนั่งวันนึงอย่าเกิน3 ชั่วโมงแล้วหัดเดินบ้างยืนบ้างฟรีรอบอานักเรียนคุณบีพี ดิฉันมีอาการเจ็บข้อนิ้วเป็นเวลา3 เดือนกว่าแล้วกิน apple cider มาตลอดแต่ไม่ดีขึ้นไม่ทราบคุณกินอะไรบรรเทาได้บ้างไม่ทานยาเกาะอย่างสูงเอ๊ะผมว่าผม ผมหลังไมค์ได้บอกคุณแล้วนะ คุณฟรีดอมอานักเนี่ยบอกว่า คุณไปซื้อน้ำส้มสายชูกลั่นน้ำส้มสายชูกลั่น ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวใสๆอ่ะ แล้วไปซื้อขนมปังแผ่นมา แล้วเอาขนมปังแผ่นชุบน้ำส้มสายชูกลั่นหมาดๆแล้วพันที่นิ้วที่มันปวด แล้วคุณเอาผ้าพันหลวมๆทิ้งไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงทุกวันเดี๋ยวหายเอง พังผืดมันเริ่มก่อตัวนะคุณจะไปผ่านะผ่าก็ไม่หายกินยาก็ไม่หายนะ ผ่ากินก็ไม่หายกินยาก็ไม่หายคุณเอาน้ำส้มสายชูกลั่นเนี่ย พันไว้แล้วก็ ชุบน้ำตบน้ำปังแผ่นพันไว้นะ แล้วก็เอาผ้าพันหลวมๆมาทำทุกวันวันละชั่วโมงก็ได้เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น คุณกิตติพิว ผมนายนิกดิสอะไรนิกดิสขอเรียนถามว่าถ้าประเทศนี้เป็นสนามกีฬาและถูกบังคับให้เล่นได้สองชนิดของกีฬาคือฟุตบอลยุโรปกับฟุตบอลอเมริกันถ้าจะเลือกเล่นชนิดไหนผมอยากฟังความคิดท่านกราบขอบคุณค่อยเล่นฟุตบอลยุโรปดีกว่า เพราะว่าคนไทยเนี่ย พอรู้เรื่อง พอเล่นอะไรแบบหนักๆไม่ได้เป็นคนไทยเล่นเบาๆไปเรื่อยๆนี่ก็คุณลูกอุทัยผมก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไร้แดดไร้สันอะไรก็ไม่รู้ เป็นยังไงว่าไร้แดดไร้สัน ไอ้มาพูดแบบนี้นะมันเหมือนกับมากวนตีนมากกว่านะผมก็ไม่รู้นะก็จบทุกคำตอบคำถามหมดแล้ว วันนี้ ก็จะร้องเพลงให้ฟัง ไม่ใช่ร้องหรอกให้เพลงที่จะให้เป็นเพลงตลกมาก ร้องวันก่อนมี ผมก็ใส่แว่นอันหนึ่ง ของทอมมี่บราวน์ซึ่งเขาก็ไม่เคยผลิตกันนะ คือแว่นแบบเดียวจอห์นเดนเวอร์ใส่ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ แพงนะแพง ทำขึ้นมาแล้วก็เป็นหมื่น ผมก็ใส่ทอมมี่บราวน์ ไอ้ยาวมันเห็นเอ้ย เหมือนใครก็ไม่รู้เว้ยนักร้องฝรั่งคนนึงแล้วก็บอกอ๋อรู้แล้วคนนี้ พอเราบอกเรารู้แล้วคนนี้เราก็เลย ไอ้ยามคนนี้มันพอมีการศึกษานะเคยบวชพระมีการศึกษา ผมก็เลยบอกว่า มันบอกไอ้เหมือนใครแล้วก็นั่งนึกเอ๊ะเหมือนอ๋อเหมือนไอ้จอห์นเดนเวอร์ แกเล่าเรื่องจอห์นเดนเวอร์ให้ฟัง จอห์นเดนเวอร์เนี่ยเขาแต่งเพลงเพลงหนึ่งชื่อแอนนี่คือภรรยาคนแรกเขาที่แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวชื่อแอนนี่ เขาก็แต่งชื่อเพลงว่า Annie's Song เพลงของแอนนี่ พอแต่งเพลงนี้เสร็จร้องเสร็จดังเสร็จแม่งเลิกแอนนี่ ท่านก็บอก ดีเลยนะคน แล้วก็ไปมีเมียใหม่อีกเยอะเลยมีผู้หญิงอีกเยอะ ชีวิตก็วนไปวนมาจนท้ายสุดก็ขับเครื่องบินชอบขับเครื่องบินเองเครื่องบินธรรมดาเครื่องบินปีกธรรมดาไม่ใช่พงไอพ่นเลย แล้วก็ตกตาย พอตกตายขึ้นมาเสร็จก็ ก่อนตายเขาก็เขียน กระดาษใบหนึ่งด้วยลายมือเขาเอง ว่าชีวิตของเขาทั้งตลอดชีวิต ตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ย เขาจะมีผู้หญิงเยอะแยะก็ตามเนี่ยแต่เขาก็รักแอนนี่คนเดียว ที่เขารักนอกนั้นก็เฉยๆก็ ผมก็เลย <coughs> ร้องเพลงอย่างนี้ให้เขาฟัง <coughs> บอกเฮ้ยไอ้คนนี้อ่ะมันนั่งนึก อ้อเพลงนี้เราไม่ได้ร้องนานแต่ก่อนที่ผมชอบร้องเพลงนี้มากนะเราไม่ได้ร้องนานเลย เพลงนี้มันบอกว่า You fill up my senses like a night in the forest, like a mountain in springtime, like a walk in the rain แต่ก่อนผมชอบร้องมากนะ เพราะว่า ผมไม่รู้พ่อผมชอบอะไรเพลงนี้นะ Come let me love you let me give my life to you ชอบมาก ปรากฏว่าลืมไปเลย พอมาเป็นบรรพตนี่ลืมเพลง Annie Song ไปเลย จนกระทั่งคนคนนี้ เป็น security พูดขึ้นมาก็เลย Come let me love you come love me again เอาละครับก็จบด้วย Annie Song บางคนก็ชีวิตเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ชีวิต ก็มีความสุขกับผู้หญิงอีกหลายๆคนในตัวผมเองนะ ก็วนไปเวียนมา แต่ในใจลึกๆเราก็ยังคิดถึงแม่ของลูกเราอยู่ดี ไม่ว่าเราก็รู้กลับไปก็ทะเลาะกัน แต่ลึกๆไอ้การทะเลาะกันลึกๆความทุกข์อย่างนั้น บางครั้ง ก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ก็จอห์นเดนเวอร์ Annie Songs ก็ See you and see you ขอบคุณที่ฟัง